วันนี้เราสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปอยู่กับฝูง AMG ครับ Mercedes-AMG ต้องบอกว่านี่คืออนุกรมความแรงของ Mercedes-Benz เขานะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ มากันเรียกว่าเต็มพิกัดเลยครับ ทุกๆคันนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของ Mercedes ครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับแอม Carzanova ด้วยครับ สวัสดีแอมครับ
ครับ สวัสดีครับนายสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับ เอาละ วันนี้เราก็
ครับ
ย้ายจากให้ความรู้ในเรื่องของการใช้รถ
ครับผม ครับ
มาตะลุยฝูง AMG กัน
ลองขับดูครับผม
นะฮะ AMG ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่
ครับ
มหาศาลมากๆนะเป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม
ครับผม
performance ของ Mercedes
Mercedes ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือว่าเหมือนกับว่าเป็นการแยกแบรนด์ออกมาต่างหากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ฮะเบนซ์ก็จะมีอยู่สามหลักของเขาสามแบรนด์หลักเขานะฮะ
ใช่ ครับ
Mercedes ตัว AMG แล้วก็ตัว EV ของเขาซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะครับนี่เรามาลองในส่วนของตัว
ใช่
performance AMG กันครับ
ครับ AMG เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยแอมครับก็จะมีเราจะเห็นรหัสข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ใช่
ถ้าให้จำง่ายๆก็คือถ้าเป็น 43 กับ 53 เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Mercedes
ครับผม
ที่เอามา modify ให้มัน
อ๋อ
high performance มากขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเลยไปจากนั้นเนี่ยเป็น 45 เป็น 55 65 อะไรต่างๆเนี่ยนี่จะเป็นบล็
65 บอกเฉพาะเลยอ่า
อกที่เขาเรียกเฉพาะเลยของ AMG ที่เขาเรียกว่า
ครับ
one man one engine
อืมทำมาเฉพาะเลย
ซึ่งก็คือ ทำมาเฉพาะของ AMG วันนี้เรามีหมดเลย
ครับ ครับ
นะฮะ
43 45
43 45
53
ใช่ใช่ครบเลยครบเลยนะก็จะได้ลองกัน
ครับผม ครับ ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะ
ครับ
ทุกวันนี้ AMG เนี่ยเขาMercedes ในเมืองไทยเนี่ยเขาเอาเข้ามาประกอบในเมืองไทยด้วย
บางรุ่นบางรุ่นฮะยังมีครับ
ใช่บางรุ่น ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประมาณประเทศที่สอง
ครับ
ที่เขาให้ความไว้วางใจในการฝีมือการประกอบเนี่ยเอา AMG มาประกอบนอกเยอรมัน
ครับ ฮะ อือฮึอือฮึ
โอ้โหนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ครับผม
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
ครับ
สำหรับรถทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ฮะ
จะไปอยู่กับ ของ TTC Motor
อันนี้เป็น dealer เป็น dealer ที่เป็นผู้จัดจำหน่าย Mercedes-Benz เป็นทางการนะครับ
เป็น dealer ใช่ แต่ว่าเขาเป็น Authorize สำหรับ AMG
ครับ
โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยจะมีที่เดียว
ครับผม
เฉพาะที่ TTC เนี่ยที่จะเป็นเรียกว่าบ้านใหญ่ของ AMG
ฮะ ครับมีทั้งขายซ่อมบำรุงทุกอย่างดูแลบริการหมดของทาง Mercedes-AMG
ใช่ใช่ ครบเครื่องเลยเพราะฉะนั้นรถที่มาวันนี้เนี่ย
ครับ
ต้องขอขอบคุณ TTC Motor เขาเพราะเขาอนุเคราะห์มาแหม
ครับ จัดมาให้จัดมาให้
จะมีโอกาสที่ไหนที่เราจะได้
ครับ ครับ
AMG มาทั้งฝูงเนี่ยรวมๆกันแล้วพี่แฮมครับมันผมว่าน่าจะประมาณ
ครับ
4,000 แรงม้าได้บ้างเนี่ย
4,000 แรงม้าใช่
ทั้งหมด เอามาจับรวมๆกันเนี่ยนะ
ครับผมเพราะแต่ละคันอย่างตัวโหไฮไลท์เลยครับ GTC นี่ก็แรงม้าระดับ 500 แรงม้า up
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวลองไปดูดูว่าแม่ feeling มันเป็นยังไงนะครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ฝูง AMG ทั้งหมดที่ TTC Motor จัดเตรียมมาให้ทดลองขับนั้นท้าทายความทะยานอยากที่จะได้ลิ้มรสสัมผัสความแรงของแบรนด์ AMG อย่างเต็มที่เพราะแต่ละคันนั้นมีบุคลิกที่โดดเด่นเฉพาะตัวเป็นพิเศษและไฮไลท์ของทั้งฝูงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 4 คันนี้ครับคันแรกเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Mercedes-AMG GTC คันนี้เป็น roadster เปิดประทุนตัวบนของตระกูล AMG เลยทีเดียวแรงจัดด้วยเครื่องยนต์เฉพาะตัวเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ V8 สูบพร้อมเทอร์โบคู่และอินเตอร์คูลเลอร์ปริมาตรกระบอกสูบกันอยู่ที่ 3,982 ซีซี มีกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 557 แรงม้า แรงบิดไปกันที่ 680 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ภายใน 3.7 วินาที ความเร็วสูงสุดนั่นแหละครับ อยู่ที่ 317 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 จังหวะของ AMG Speed Shift DCT คันที่ 2 ที่ต้องพูดถึงนั้นเป็น Mercedes-AMG E53 Coupe 4MATIC คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบขนาด 3 ลิตร 2,999 ซีซี เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบครับ พลังนั้นอยู่ที่ 435 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตร พร้อมระบบ EQ Boost มีมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะให้กำลังเพิ่มขึ้นอีก 22 แรงม้า และเพิ่มแรงบิดได้อีก 250 นิวตันเมตร จับคู่กันกับเกียร์อัตโนมัติ AMG Speed Shift 9 จังหวะ และใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AMG Performance 4MATIC ซึ่งนั่นก็ทำให้จาก E-Coupe ธรรมดาเนี่ยพุ่งทะยานไปได้อย่างเต็มพละกำลังสูงสุดเลยทีเดียวต่อมาแล้วก็มาพูดถึงที่ Mercedes-AMG C43 คันนี้เป็น AMG รุ่นแรกที่ประกอบในประเทศไทย ใช้เครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงขึ้นด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ V6 สูบขนาด 3 ลิตร มีกำลังถึง 390 แรงม้า และใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AMG Performance 4MATIC ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ AMG Speed Shift 9 Speed ซึ่งจะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสัมผัสประสบการณ์สไตล์สปอร์ตอย่างเต็มที่ และยังได้รับการออกแบบเป็นพิเศษโดยเฉพาะ ซึ่งก็แต่งเติมความเป็น AMG เข้าไปในหลายๆมิติ และอีกหนึ่งไฮไลท์นั้นก็คือ Mercedes-AMG GLA 45 4MATIC อันนี้เป็นรถยนต์รุ่นล่าสุดที่ Mercedes-AMG ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์และคุณสมบัติทางเทคนิคเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจาก GLA ธรรมดา ซึ่งก็ทำให้ SUV Compact คันนี้มีความแรงขึ้นอย่างมากด้วยเครื่องยนต์เฉพาะตัวของ AMG ขนาด 1,991 ซีซีเพิ่มกำลังขึ้นมาเป็น 381 แรงม้า ด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วนั่นเอง แต่ว่ามีการเติมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เข้าไป พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ Full Time ระบบเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 7J DCT Sport เท่านั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้า SUV Compact กลายเป็นรถสปอร์ตที่ลงไปอยู่ในสนามแข่งได้อย่างเต็มภาคภูมิ เอางั้นเดี๋ยวไปลองดูจริงๆเราขับกันหมดทุกคันนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พิเศษสุดๆเลยนะพี่แอมในฐานะนักแข่งนี่
ครับ <laughs>
เลือกก่อนนะผมให้สิทธิ์เลือกก่อน
แหมผมจะคันไหนได้ฮะถ้าไม่ใช่ GTC ระดับ 500 กว่าแรงม้านะฮะ
นะเอาอย่างนั้นเลยนะ
เอาอย่างนั้นเลยครับแล้วทางคุณหน่อยเลือกไหนครับ
ครับ ผมเนี่ยผมจะไปเลือกนี่ เจ้าหนูจี๊ดนี่คันนี้
อืม ขับสนุกขับสนุกนะ
GLA 45 โอ้คันนี้นี่มันมาก
ผมเคยขับคันนี้ในสนามช้างครับต้องบอกว่าเป็นรถเล็กที่ขับสนุกขับในสนามสนุก feeling แบบ ผมว่ามันก็เข้าใกล้เป็นรถแข่งได้เลยนะฮะ
นะ ใช่ใช่ใช่ผมชอบมาก
ครับ
ไอ้สปีดี้กอนซาเลส <laughs> หนูจี๊ดหนูจี๊ด
ใช่ใช่ใช่ฮะดู
อ้าว
หางหลงหางหลังอะไรแปลกประหลาดคนอื่นเขาสปอยเลอร์นี่ค่อนข้างที่แบบแม่น่าสนใจทั้งสองคันเลย
ครับครับ ใช่ใช่ มันสนุกมากมันสนุกมากเอาเดี๋ยวไปลองดูนะแล้วเดี๋ยวพี่แอมเล่าให้ฟังด้วยว่า
ครับ ได้ครับ ได้ฮะ
GTC จะเป็นยังไง
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วยว่า GLA คันนี้เป็นยังไงไปลองดูเฮ้ยต้องสวนทางกันต้องสวนทางกัน
ได้ฮะ แม่ได้ครับเชิญครับ ไป ฮะไป
ไป เอาละครับสำหรับ AMG 45 4MATIC คันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกของความเป็นสปอร์ตขึ้นมาทันทีเมื่อเราเข้ามานั่งในที่นั่งของคนขับเนี่ยนะครับแน่นอนครับ belt สีแดงนี่ก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของความเป็น AMG นะครับรวมไปถึง trim แดงต่างๆพวกนี้เดินเส้นนะเดินเส้นสายสีแดงเนี่ยนะแล้วก็กรอบใน ช่องลมที่เป็นสีแดงค่ะต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเติมเต็มความ สปอร์ตขึ้นมาได้อย่างทันที แล้วก็ทำให้เกิดความแตกต่างเมื่อเทียบกับ GLA ธรรมดาเนี่ยนะครับ GLA ธรรมดานี่ก็จะมีทั้ง GLA 200 GLA 250 AMG นะครับแต่ว่าอันนั้นจะเป็น AMG ที่เป็นชุดแต่ง แต่ว่าคันนี้เนี่ย เป็น GLA 45 4MATIC นะต้องบอกเลยว่ามันแรงตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าเครื่องยนต์ของ รุ่นนี้เนี่ย ไม่ใช่เครื่องยนต์ที่นำมา modify นะฮะเป็นเครื่องยนต์บล็อกที่เรียกว่า one man one engine นะฮะก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เป็นบล็อกของ AMG โดยเฉพาะนะครับจากรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับ 250 เนี่ยที่มีอยู่ 211 แรงม้าก็พัฒนาขึ้นมานะกลายเป็น 381 แรงม้า โอ้โห เอาง่ายๆนะครับ เริ่มต้นด้วยโหมด Race Start นี่นะครับเขาสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 4.4 วินาที เหลือเชื่อเลยไหมครับ ไปแล้วครับ ต้องไปสนุกกันแล้วครับ เอาแค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็เรียกอารมณ์สปอร์ตขึ้นมาให้เราได้คึกขึ้นมาทันทีเลย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นระบบ ช่วงล่าง ระบบถ่ายทอดกำลังแบบเกียร์ speed shift ของ AMG คันนี้เป็นแบบ7 speed นะครับซึ่งก็มีอัตราทดเกียร์ในช่วงของเกียร์ 3 ไปถึงเกียร์ 7 เนี่ยที่ค่อนข้างจะสั้น ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะมีผลดีอย่างมากเลยในการที่เขาจะคำนวณการเปลี่ยนเกียร์ในแต่ละช่วงความเร็วให้มันได้อัตราเร่งที่ดี ซึ่งก็เราก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันตอบสนองคันเร่งอย่างเรียกว่า รวดเร็วทันใจ มากมายเลยทีเดียว ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเขาเนี่ยก็จะทำงานสัมพันธ์กันในการกระจายแรงบิดลงสู่ล้อเนี่ยนะครับ มีความ รวดเร็วในการกระจายน้ำหนักแรงแล้วก็แรงบิดต่างๆพวกนี้ทำให้การเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้อย่าง มั่นใจ แล้วก็ ผสมผสานกับพวงมาลัยที่ค่อนข้างจะแม่นยำของเขาเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ GLA 45 คันนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันแปลง โฉมความเป็น GLA ธรรมดาเนี่ยไปโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะคราบความเป็นรถสปอร์ตในสนามแข่งนะฮะถ่ายทอดมาสู่รถบ้านเนี่ยนะ จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเข้ามา อยู่ในรถ คันนี้แล้วเนี่ยอย่างในตำแหน่งที่ผมอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามันสนุกมันโอ้โหชบ แล้วก็ทำให้เรา ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตอย่างแรงๆเต็มๆเลยครับ ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่น GLA ปกตินะฮะ ตัวที่เป็น AMG ปกติ 250 เนี่ยนะก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเท่าตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยประมาณ 2 ล้าน อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกว่านิดหน่อยนะถ้าเกิดใครที่แบบรักความเป็นสปอร์ตเนี่ยผมว่ามันให้ความเป็นพิเศษแบบเรียกว่าลอกคราบใหม่กันไปเลยทีเดียวเจ๋งมาก
บอกว่าภายในของเขานี่ สปอร์ตเต็มขั้นเลยนะฮะ ทุกอย่างเป็นปุ่มปรับซึ่งสามารถที่จะ สั่งงานได้ง่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Auto Start Stop นี่ ตรงนี้เป็นเรื่องของท่อไอเสีย ซึ่งก็จะเข้าไปอยู่ในโหมดของสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus ด้วยนะฮะ เวลาเรากดเสียงท่อก็จะคำรามมากขึ้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ โอ้โห เร้าใจเดี๋ยวครับ ไปเราไปลองขับกันดีกว่าครับว่าเจ้า GTC 557 แรงม้า feeling จะเป็นยังไงนะครับ ไปลองกันเลยครับสำหรับ GTC เนี่ยจะเป็นรถสไตล์ sport car สไตล์ roadster นะฮะ หลังคาแบบเปิดประทุนได้นะฮะ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 16.8 ล้านบาทนะครับ ช่วงล่างของทาง GTC ก็จะเป็น ช่วงล่างของ AMG นะฮะ อย่างไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกโช้คอัพนะฮะรวมถึงพวงมาลัยก็จะถูกเซตให้เป็นสปอร์ตทั้งหมดนะฮะ feeling ก็จะค่อนข้าง สปอร์ตหน่อยนะฮะจะไม่นุ่มนวลเหมือน Mercedes-Benz ที่ จำหน่ายทั่วไปนะครับ การตกแต่งภายในก็พวงมาลัยเป็นสไตล์สปอร์ตนะฮะ เป็นหนังแท้ผสมกับตรงนี้เขาเรียกหนัง Nappa นะฮะก็ให้ feeling ความรู้สึกแบบ รถสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องสีสันภายในห้องโดยสารครับ ซึ่ง ตัว Mercedes-AMG เนี่ยเขาจะ เน้นความร้อนแรงที่สีแดงนะครับ ซึ่ง ตัวอื่นเนี่ย belt เนี่ยจะเป็นสีแดงด้วยนะครับ แต่สำหรับตัว GTC เนี่ยเป็น belt สีดำนะครับ แต่ว่าเบาะแดง หนังบุด้านข้างเป็นสีดำสลับแดงนะครับ feeling ก็จะผสมกับลาย Kevlar ที่ ดูสปอร์ตเลยนะฮะ เร็วมากครับแป๊บเดียวในการเปิดหลังคา เราก็รอสปอร์ตสไตล์ เปิดประทุนกันแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า อากาศเมืองไทยช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะหน่อยนะฮะสำหรับการเปิดประทุนขับรถในช่วงกลางวันนะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นกลางคืนก็ยังสามารถได้อยู่นะ งั้นรอไป โอ้โห ดึงสุดๆจริงๆครับ557แรงม้านะครับกับ แรงบิดถึง680นิวตันเมตรนะฮะ โอ้โหฟังเสียงเครื่องกันฮะ ไงครับ แหมมันเร้าใจจริงๆฮะ ผมเคยมีโอกาสขับเจ้า GTC ตัวนี้ในสนามช้างนะครับบอกว่า สนุกครับรถค่อนข้างที่จะ feeling นี่ ใกล้เคียงรถแข่งระดับซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะก็พวงมาลัยคมเครื่องยนต์ตอบสนองดีระบบเกียร์ซึ่งตัวนี้เป็น7 speed นะฮะไม่ใช่9 speed เหมือน Mercedes-Benz ที่ใช้ระบบเกียร์ 9G นะฮะเป็นนี้เป็น7 speed เพื่อต้องการเค้นพละกำลังของเครื่องยนต์ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ ตอบสนองดีฮะ Paddle Shift ที่พวงมาลัย ตอบสนองไวมากกด change เกียร์นี่ มาทันทีไม่มีช่วงต้อง lag ต้องรอนะครับ feeling ช่วงล่างก็อย่างที่บอกครับสปอร์ตฮะ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยนะครับอยู่ที่ 3.7 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุดทำได้เกิน300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลอง การปิดหลังคานะฮะว่าเจ้า GTC นี้สามารถทำได้ง่ายได้เพียงใดนะฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่แอม
สนุกมากครับ GTC โอ้โหกระชากใจวัยรุ่นมากครับผม
โอ้โห โอ้โหได้ยินแล้วได้ยินแล้วสัญญาณที่โอ้โหมันเสียงนี่มันสุดยอดจริงนะ
ได้ยินเสียงไหมฮะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่กดไม่ได้ครับเร่งต้องกดฮะกดเพื่อสร้างความเร้าใจนะฮะเสียงท่อนี่โอ้โห
ผมนี่ถึงกับอิจฉาเลยนะแต่ว่าจะว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดานะ
ก็คันนี้ก็ไม่ธรรมดา ครับผม
GLA คันนี้นี่มันโอ้โหมันจี๊ดจ๊าด
ครับ
จี๊ดจ๊าดอย่างที่ผมบอกอะมัน Speedy Gonzales อะ เจ้าหนูตัวนี้นี่มันโอ้โหมันทรงพลังมาก
<laughs> ครับ ถูกต้องฮะ
นะเกินตัวจริงๆ
ทั้งตัวนี้และตัวนี้ผมบอกว่าแหมมันเป็นรถยนต์ที่
นะ
น่าขับจริงนะฮะแต่เพิ่ง
ใช่ใช่ใช่ลืมไปเลยนะที่ความรู้สึกของ Mercedes ที่บอกว่ามันจะย้วยย้วยนิดๆไม่มีเลย
โอ้โห ตัวนี้สปอร์ตเลยสปอร์ตเลยฮะใช่ครับ
ไม่มีเลย firm มากๆนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหสุดยอดจริงนะ
ฮะ
ถือว่าวันนี้เรา เราพาคุณผู้ชมมาสนุกสนานกับฝูง
ครับ
AMG ได้อย่าง ครบถ้วนเลยนะครบครันเลยนะ
ครบครัน ใช่ใช่ฮะ
ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ย
ครับ
TTC Motor ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่า
จัดให้
AMG Brand Center
ครับผม
หนึ่งเดียวในเมืองไทย
ครับ
ที่เขาขนบรรดา AMG เนี่ยเข้ามานะเข้าไปดูได้เลยเข้าไปดูได้เลย
ฮะ ถ้าอยากจะชมอยากจะลองขับไปที่ไหนได้ครับคุณหน่อยครับ
นะ ที่พัฒนาการเนี่ยครับเขากำลังจะ renovate AMG Brand Center ขึ้นมาเนี่ยเห็นบอกว่าลงทุน100
อืม
ล้านเลยนะ
ครับโหรถระดับนี้อืมฮะ
เพื่อที่จะ ใช่ ให้สมกับความเป็น
ครับ
AMG Brand Center ของเขานะซึ่งก็จะครบบูรณอย่างที่
ครับผม ครับ
พี่แอมบอกว่ามีทั้งโชว์รูมขายมี
ฮะ อืม
certify ด้วยนะคือหมายว่าที่เป็น
ครับ ยูสมือสองนะครับ
use ด้วย แล้วก็มีศูนย์บริการ
ศูนย์บริการครับผม
ครบวงจร
ครับ ที่
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ AMG นะ
ครับ
Mercedes ทั้งหมดของเขา
ทั่วไปบริทั่วไปด้วย
โอ้ ฮะ
ก็ในส่วนของโชว์รูมของ TTC เนี่ยนอกจากในกรุงเทพที่พัฒนาการแล้วเนี่ยยังมีสาขาต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
ที่ไหนครับคุณหน่อย
ที่อุบล
อ่า
อุบลนี่มหาศาลเลยนะใหญ่โตมาก
ครับใหญ่มากผมเคยไปมาละ <laughs> ครับ
เหลือเชื่อเลยนะเหลือเชื่อเลย เอาละวันนี้ก็สนุกสนานนะพี่แอมครับนะกับบรรดาฝูง
ครับ
AMG ทั้งหลายนะต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจ
ครับ
คันไหน ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะไปเลือกเอาเลยไปเลือกเอาเลยที่
เลือกเลยไปเลือกเลยไปเลือกเลยครับ
TTC Motor นะฮะของเราก็ทำหน้าที่บอกกล่าวเล่า
ครับผม ฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังให้อิจฉาตาร้อนกันไปกับความสนุกสนานที่เราได้
<laughs> แน่นอนครับ
พามาในวันนี้
ครับผม
นะขอบคุณมากครับแอมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหน่อยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปต่ออีกหน่อยสนุกต่ออีกหน่อย
ครับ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  <laughs>
<laughs>